สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพพลเอกอาทิตย์กำลังเอกอดีตรองนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกอาทิตย์กำลังเอกอดีตรองนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากภาวะหัวใจและการหายใจล้มเหลวเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริอายุได้ แปดสิบเก้า ปีโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จร่วมด้วย พลเอกอาทิตย์กำลังเอกเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นบุตรของร้อยตรีพินกับนางสาครกำลังเอกสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนพรหมวิทยามูลชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรและโรงเรียนอำนวยศิลป์พระนครแล้วเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารบกเป็นรุ่นที่ห้าศึกษาที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกวิทยาลัยกองทัพอากาศวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรและยังได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยต่างๆมากมาย ด้านชีวิตราชการพลเอกอาทิตย์กำลังเอกเริ่มรับราชการทหารในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ประจำกองพันที่หนึ่งกรมทหารราบที่ห้าจังหวัดเพชรบุรีและก้าวหน้าขึ้นตามลำดับเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกและในปีต่อมาได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด หลังเกษียณอายุราชการแล้วพลเอกอาทิตย์กำลังเอกได้ก่อตั้งพรรคปวงชนชาวไทยและลงสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก่อนจะเข้าไปดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพพลอากาศเอกสิทธิ์เสวตศิลาอดีตองคมนตรี วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพพลอากาศเอกสิทธิ์เสวตศิลาอดีตองคมนตรีณศาลาร้อยปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พลอากาศเอกสิทธิ์เสวตศิลาเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพั พันสี่ร้อยหกสิบสอง เป็นบุตรของมหาอมาตย์ตรีพระยาวันพฤกษ์พิจารณ์ทองคำเสวตศิลาและคุณหญิงคลิบวันพฤกษ์พิจารณ์สกุลเดิมบุญนาคสำเร็จการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับทุนจากกองทัพอากาศไปศึกษาวิชา Metallurgy Engineering สำเร็จการศึกษาได้ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทวิศวกรรมศาสตร์โลหะวิทยาจากสถาบัน เอ็ม ไอ ที สหรัฐอเมริกา ด้านครอบครัวสมรสกับเภสัชกรหญิงท่านผู้หญิงธิดาเสวตศิลามีบุตรธิดาสี่คนพลอากาศเอกสิทธิ์เสวตศิลาถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริอายุได้ เก้าสิบหก ปี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จแทนพระองค์ไปในการประทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จแทนพระองค์ไปอาคารใหม่สวนอัมพรในการประทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง คน ประกอบด้วยโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดประดู่ในพระราชูปถัมภ์โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดสุนทรสถิตในพระราชูปถัมภ์โรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยโรงเรียนอนุบาลราชประสิทธิ์โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาหนึ่งนครพนมโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาสองกำแพงเพชรโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาสามสุราษฎร์ธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีหนึ่งอุดรธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสองสงขลาโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสามฉะเชิงเทราโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดน้อยในในพระราชูปถัมภ์โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์ คณะบุคคลและประชาชนทั่วไปเดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลและประชาชนที่ส่วนใหญ่มาพร้อมครอบครัวเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพร้อมนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิคณะพระธาตุแก้วมณีโชติจังหวัดชลบุรีนำพระพุทธรัตนแก้วมณีโชติไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายคณะอาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธมหาวิทยาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัยบูรพามหาวิทยาลัยทักษิณและมหาวิทยาลัยมหาสารคามกองพันทหารปืนใหญ่ที่เก้าพร้อมผู้แทนเขตภาษีเจริญและเขตบางนา คณะนักปั่นจักรยานจังหวัดสมุทรปราการกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งร้อยเก้าจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมคณะผู้แทนชุมชนเขตบางกอกน้อยและเขตบางกอกใหญ่คณะกรรมการเครือข่ายแท็กซี่ไทยคณะพระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่บรรพชาภาคฤดูร้อนวัดนายโรงเขตบางกอกน้อย ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไม่เว้นวันหยุดราชการยกเว้นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ทางสำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามเพียงครึ่งวันคือเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเนื่องจากช่วงบ่ายจะมีพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ